ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 721 ตบหน้าครั้งที่ 8 ตอนที่ 2หนานกงสู้ก็ถามออกไปด้วยความโกรธว่า อาจารย์ใหญ่รู้ไหมว่าที่นั่นคือที่ไหนน่ะ หนิงรุ่ยก็เหลือบมองหนานกงสู้และมองเลยผ่านหนานกงสู้ไปทางด้านหลัง จากนั้นก็หัวเราะเสียงเย็นก่อนจะถามว่า แล้วมันคือที่ไหนล่ะ <laughs> มันคือผาสุดสวรรค์ที่ที่เต็มไปด้วยอันตรายที่คิดไม่ถึงนะสิ ไม่ต้องพูดถึงผู้เยาว์ที่ยังไม่โตเต็มที่เลย แม้แต่ยอดฝีมือขั้นสีคราม ก็ยังไม่มีโอกาสรอดชีวิตจากที่นั่นได้ ข้าไม่รู้ว่าอาจารย์ใหญ่มีเหตุผลอะไร ถึงได้เลือกสถานที่เช่นนั้นเป็นที่ฝึกฝน ทว่าที่นั่นเป็นที่ที่เราไปไม่ได้เด็ดขาด แผนที่นี้เพิ่งส่งถึงมือหนานกงสู้ไม่กี่ชั่วโมงก่อน เขาได้รับแจ้งว่านั่นคือเส้นทางที่พวกเขาจะเดินทางไปในวันพรุ่งนี้ ในตอนแรกเขาก็เต็มใจที่จะเดินทางไป เพราะไม่ต้องการทำให้เรื่องยุ่งยากขึ้นมาจริงๆ แต่พอเขามองดูดีๆแล้ว เขาก็ตระหนักถึงอันตรายที่รออยู่ที่นั่น จึงรีบวิ่งมาหาหนิงรุ่ยในทันที ผาสุดสวรรค์งั้นหรือ ผู้อาวุโสนานกง ท่านจะล้อเล่นไปหรือเปล่า หนิงรุ่ยก็พูดออกมาอย่างไม่แยแส ดวงตาของเขายังคงมองผ่านหนานกงสู้ไป หนานกงสู้ก็ดูเหมือนจะไม่ได้สังเกตเห็น เขาจึงพูดต่ออย่างขุ่นเคืองว่า จะบอกความจริงให้ฟังก็ได้ ข้าเคยไปที่นั่นมาครั้งหนึ่งตอนที่ยังหนุ่มกว่านี้ ไปพร้อมกับยอดฝีมือที่เก่งกาจมากกลุ่มหนึ่ง พวกเขาลงไปด้านล่างของผา ส่วนข้ายังอยู่ที่ยอดผากับสหายอีก 2-3 คน เพื่อรอการกลับมาของพวกเขา แต่พวกเขาก็ไม่กลับมาเลย เรารอกันทั้งเดือน แต่ก็ไม่เห็นสัญญาณใดๆจากพวกเขา กระทั่งหลายปีผ่านไป ก็ยังไม่มีข่าวคราวว่ามีใครรอดชีวิตมาเลยสักคน ชื่อเสียงของผาสุดสวรรค์เป็นสถานที่ที่อันตรายที่ไม่มีใครผ่านไปได้ ซึ่งก็เป็นที่รู้กันไปทั่ว อาจารย์ใหญ่ต้องไม่ให้ศิษย์ของพวกเราไปที่นั่นเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นมันพินาศกันหมดแน่ๆ ผาสุดสวรรค์กลายเป็นสถานที่แห่งฝันร้าย ในตอนนั้นเขาเป็นแค่ผู้เยาว์คนหนึ่ง พ่อกับลุงของเขาเป็นยอดฝีมือที่ได้รับความเคารพอย่างสูงในยุคนั้น พวกเขาได้ยินเรื่องของผาสุดสวรรค์มานาน และได้รู้ถึงที่ตั้งของผาสุดสวรรค์โดยบังเอิญ พวกเขาจึงเชิญยอดฝีมือคนอื่นที่แข็งแกร่งทัดเทียมกันไปที่นั่นด้วย หนานกงสู้ก็ได้ติดตามไป และไม่มียอดฝีมือคนไหนในกลุ่มนั้นสักคนที่รอดชีวิตกลับมา หลังจากเวลาผ่านไปนาน หนานกงสู้จึงแน่ใจว่า คนทั้งหมดที่ลงไปข้างล่าง ได้เสียชีวิตที่นั่นกันหมดแล้ว ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ หนิงรุ่ยไปเอาความคิดบ้าๆที่จะส่งศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัว ไปฝึกยังผาสุดสวรรค์มาได้ยังไง แต่เขารู้เพียงว่าจะต้องหยุดมันให้ได้ หนิงรุ่ยก็แกล้งทำเป็นสับสนงุนงงขณะที่มองมายังหนานกงสู้จากนั้นก็ลุกขึ้นและพูดว่าที่นั่นคือผาสุดสวรรค์จริงๆนะหรือ ในตอนที่หนานกงสู้เห็นว่าในที่สุดหนิงรุ่ยก็มีปฏิกิริยาเขาจึงถอนหายใจอย่างโล่งอกและรีบพยักหน้า ข้าแน่ใจที่สุดหนิงรุ่ยก็ถามต่อไปว่าและผู้อาวุโสได้พูดถึงเรื่องผาสุดสวรรค์นี้กับใครบ้างหรือเปล่า ถึงแม้คำถามของหนิงรุ่ยจะเบี่ยงประเด็นไปบ้างเล็กน้อยแต่คนตรงไปตรงมาอย่างหนานกงสู้ก็ไม่ได้สังเกตเห็นถึงความผิดปกติใดๆเขาแค่คิดว่าหนิงรุ่ยรู้ถึงความร้ายแรงของสถานการณ์แล้วและกำลังจะยกเลิกการเดินทางเพื่อฝึกฝนเมื่อคิดเช่นนั้นหนานกงสู้จึงพูดว่า พอข้ารู้จุดหมายของแผนที่นี้ข้าก็รีบมาที่นี่ทันทีเลยไม่มีเวลาไปบอกคนอื่นหรอก พอหนานกงสู้พูดจบประโยคหนิงรุ่ยก็ระเบิดเสียงหัวเราะชั่วร้ายออกมาทันที <laughs> ในเมื่อท่านไม่ได้ไปบอกใครเช่นนั้นก็ดีแล้ว ในตอนนั้นเองที่หนานกงสู้เริ่มรู้สึกแปลกๆกับสิ่งที่หนิงรุ่ยพูดออกมาเช่นนั้น และทันใดนั้นเองเขาก็รู้สึกถึงรังสีฆ่าฟันรุนแรงจากด้านหลัง หนานกงสู้อยากจะหันกลับไปแต่ก่อนที่จะได้ทันขยับเขาก็เห็นแขนเรียวยาวข้างหนึ่งทะลวงผ่านหน้าอกของเขาจากด้านหลัง ดอกไม้สีแดงสดผลิบานอยู่บนหน้าอกของหนานกงสู้เขาจ้องมองไปที่หนิงรุ่ยที่ยังคงหัวเราะอยู่ด้วยดวงตาเบิกกว้างอย่างตกใจ หนานกงสู้ทำไมเจ้าถึงสารแนขนาดนี้ รอยยิ้มบนใบหน้าของหนิงรุ่ยบิดเบี้ยวผิดปกติเขามองไปยังผู้ที่ลอบโจมตีหนานกงสู้จากด้านหลัง กูหญิงก็ยิ้มมุมปากใบหน้าเต็มไปด้วยความยินดีเขาดึงแขนที่ทะลวงร่างของหนานกงสู้ออกมาเลือดอุ่นๆก็ไหลมาตามแขนของเขาหยดลงบนแอ่งเลือดที่นองอยู่บนพื้น ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่722ตบหน้าครั้งที่8ตอนที่3หนานกงสู้ล้มลงกับพื้นทันทีเลือดทะลักออกจากปากของเขาดวงตาหันมองไปยังกู่หญิงที่กำลังยิ้มอย่างสดใสมาที่เขา คุณที่รู้มากเกินไปมักจะตายไวนะท่านเห็นด้วยไหมผู้อาวุโสหนานกง กู่หญิงถามพร้อมกับยิ้มให้หนานกงสู้เฝ้ามองเขาหายใจเป็นเฮือกสุดท้ายจากนั้นก็เงยหน้าขึ้นมองแขนที่เปื้อนเลือดของตนเองมุมปากของเขายกสูงขึ้นจากนั้นก็หันมาทางหนิงรุ่ย ข้าไม่คิดว่าจะมีใครในสำนักศึกษาเฟิงหัวจดจำเส้นทางไปยังผาสุดสวรรค์ได้ดูเหมือนว่าเราจะชักช้าต่อไปไม่ได้แล้วหนิงรุ่ยก็พยักหน้าตอบรับ เรื่องที่หนานกงสู้รู้จักผาสุดสวรรค์ทำให้หนิงรุ่ยตกใจมากและเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นรู้ได้อีกหนิงรุ่ยจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตอบว่าข้าจะประกาศเดี๋ยวนี้แหละว่าให้ศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัวทุกคนออกเดินทางกันในทันที กูหญิงก็พยักหน้าอย่างพอใจในคำตอบ พวกเขาน่าจะมาถึงเร็วๆนี้ น่าจะถึงที่นี่ก่อนที่พวกเราจะออกเดินทาง การใช้สิทธิ์ของสำนักศึกษาเฟิงหัว เป็นเพียงหนึ่งในวิธีที่พวกเขาใช้สำรวจพื้นที่ด้านล่างของผาสุดสวรรค์ กูหญิงรู้ดีแก่ใจว่า แค่ผู้เยาว์ที่ยังไม่โตกลุ่มหนึ่งย่อมไม่พอที่จะทำความเข้าใจภูมิประเทศด้านล่างได้ เขาจึงให้มีคนจากฝ่ายของเขาไปเพิ่มด้วย แต่หน้าที่สำรวจเส้นทางในตอนแรก ย่อมเป็นของศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัวทั้งหมด เจตนาของกูหญิงในการเดินทางสำรวจครั้งนี้ก็คือ ใช้ชีวิตของศิษย์สำนักศึกษาเฟิงหัว มาเป็นเครื่องมือค้นหาหนทางที่จะผ่านผาสุดสวรรค์ไปได้ หนิงรุ่ยก็พยักหน้า และเรียกกงเฉิงเล่ยที่ยืนเฝ้าอยู่ด้านนอกให้ไปถ่ายทอดข้อความในทันที ดวงตาของหนานกงสู้ยังคงลืมค้างไว้ด้วยความรู้สึกตกใจ จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เขาไม่คาดคิดว่าเขาจะถูกฆ่าด้วยน้ำมือของผู้เยาว์ที่เพิ่งเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น เวลาในการออกเดินทางถูกเลื่อนเข้ามาอย่างกระทันหัน ศิษย์ของสำนักศึกษาหลายคนเริ่มบ่นกันแบบเงียบๆ โดยวิธีการปกครองของหนิงรุ่ยทำให้ไม่มีใครกล้าโวยวายแสดงความไม่พอใจ ในเวลาเกือบ4 ชั่วโมง ศิษย์ทุกคนก็เก็บข้าวของและไปรวมตัวกันที่ลานหน้าประตูของสำนักศึกษาเฟิงหัว พวกเขามองไปยังแถวรถม้าที่เรียงรายกันอยู่ และรู้สึกว่าการเดินทางฝึกฝนอันทรหดของพวกเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว หนิงรุ่ยจัดการให้คนของเขารออยู่ที่ประตูใหญ่ พวกเขากำลังรอให้อาจารย์จากแต่ละฝ่ายนับแถวให้เสร็จ จะได้ออกเดินทางกันในทันที แต่ในขณะที่พวกอาจารย์กำลังรายงานจำนวนคนให้กับหนิงรุ่ย เสียงฝีเท้าของรถม้าก็ดังขึ้นมาจากระยะไกล มันเป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตกดิน พวกลูกศิษย์ต่างยกมือขึ้นป้องตา ขณะที่มองไปทางแสงสีส้มอันอบอุ่นที่สาดส่องลงมา รถม้าคันหนึ่งกำลังวิ่งเข้ามาภายใต้ท้องฟ้ายามอาทิตย์อัสดง ทุกคนเฝ้ามองมันวิ่งมาหยุดลงที่หน้าประตูใหญ่ของสำนักศึกษาเฟิงหัว รถม้าคันนั้นเป็นรถม้าที่ธรรมดามาก คนขับร่างสูงกำยำ ไม่ใช่คนที่คุ้นหน้าคุ้นตาสำหรับพวกเขาทุกคน พวกศิษย์ที่รวมตัวกันหน้าประตูของสำนักศึกษาเฟิงหัว ก็อดไม่ได้ที่จะชะเง้อคอมองดูอย่างอยากรู้อยากเห็น ว่าทำไม จู่ๆถึงมีรถม้าโผล่มาที่หน้าประตูของพวกเขาในช่วงเวลานี้ รถม้านั้นดูไม่เหมือนของสำนักศึกษาเฟิงหัวเลย ตัวรถมีขนาดใหญ่กว่าของสำนักศึกษาเฟิงหัวอีก และไม่มีตราของสำนักศึกษาเฟิงหัวติดอยู่ที่ประตูด้วย หนิงรุ่ยก็รีบหันกลับมามอง เพราะเขากำลังจะออกเดินทางไปยังผาสุดสวรรค์ เขาจึงไม่ต้องการให้เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้นในตอนนี้ ทุกคนต่างจ้องมองไปที่รถม้ากันเป็นตาเดียว ร่างสูงสง่าร่างหนึ่งก้าวออกมาจากรถม้าช้าๆ เมื่อทุกคนที่อยู่ตรงนั้นได้เห็นใบหน้าของคนผู้นั้น ศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัวทุกคนก็พากันอ้าปากค้างอย่างตกใจโดยพร้อมเพรียงกัน ผู้ที่ก้าวออกมาจากรถม้า ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือคนที่หายหน้าไปพักใหญ่ ฟ่านจั่วนั่นเอง